ถ้าเขาตัดใจจากคุณได้จริงๆถ้าเขาไม่รักคุณแล้วจริงๆอ่ะ เขายังจะมาแคร์คุณอยู่ทำไม คือดูจากพลังงานตรงเนี้ยเขายังแคร์คุณอยู่เลยเขายังห่วงใยคุณอยู่เลย เขายังแคร์ความรู้สึกของคุณอยู่เลย เพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกเลยว่าเขายังตัดใจจากคุณไม่ได้เขายังไม่ได้เลิกรักคุณเขายังไม่ได้เลิกห่วงใยคุณ เขายังรักคุณอยู่เลยนะ เขายังห่วงใยคุณอยู่เลยนะเขายังแคร์คุณอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ถึงแม้เขาจะดูไม่แคร์ไม่สนใจไม่ห่วงใยอะไรคุณเลย ต่อหน้าคุณเขาอาจจะเป็นแบบนั้น แต่ความจริงลึกๆในใจนั้นเขายังแอบแคร์แอบห่วงใยแอบสนใจคุณอยู่เลยเผลอๆไอทีท่าที่เขาดูไม่สนใจคุณน่ะ มันอาจจะเป็นการประชดประชันก็ได้นะ เพราะลึกๆในใจแล้วเนี่ยดูเหมือนเขายังห่วงใยคุณอยู่เลยเขายังตัดคุณไม่ขาดเลยนะ เขายังห่วงใยใส่ใจแล้วก็แคร์ความรู้สึกของคุณอยู่เลยอะ่ะเพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่า เขาน่าจะยังตัดคุณไม่ขาด หรืออาจจะยังห่วงใยคุณอยู่มาก ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่เยอะมาก ยังตัดคุณไม่ขาดยังรักยังห่วงใยคุณอยู่มากเหลือเกิน เขาอาจจะดูเหมือนไม่สนใจคุณเลยนะ เขาอาจจะทำทีท่า ว่ารังเกียจเดียดฉันหรืออาจจะแบบดูไม่สนใจใยดีไม่แคร์ความรู้สึกของคุณเลย นั่นมันเป็นแค่ทีท่าต่อหน้าคุณเท่านั้นแหละแต่ลับหลังอ่ะเขายังห่วงคุณอยู่ ต่อให้คุณลำบากลำบนไม่สบายใจอะไรต่างๆดูเหมือนกับว่า เขาก็ยังไถ่ถามจากคนอื่นอยู่ดี คือเขายังห่วงคุณอยู่มากเพราะฉะนั้นเขายังตัดคุณไม่ขาดออกจากหัวใจ 100% หรอกเพราะเขายังห่วงคุณอยู่เขายังแคร์คุณอยู่เขายังมีความผูกพันกับคุณอยู่ค่ะ เนาะโอเคใครแล้วนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ